นมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย พระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายเถระคาถา เล่ม2ภาค3ตอน1หน้าที่63กังขาเรวตะเถระคาถา ว่าด้วยคาถาของพระกังขาเรวตะเถระ ได้ยินว่าท่านพระกังขาเรวตะเถระได้ภาสิคาถานี้ไว้อย่างนี้ว่า ท่านจงดูปัญญานี้ของพระตถาคตเจ้าทั้งหลายดังไฟอันรุ่งเรืองในเวลาพลบค่ำ พระตถาคตเหล่าใดย่อมกำจัดความสงสัยของเวไนยสัตว์ทั้งหลายผู้มาเฝ้าถึงสำนักของพระองค์ พระตถาคตเหล่านั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ให้แสงสว่างเป็นผู้ให้ดวงตา อรรถกถากังขาเรวตะเถระคาถา คาถาของท่านพระกังขาเรวตะเริ่มต้นว่าปุญญังอิมังปัสสะ เรื่องราวของท่านเป็นอย่างไร ในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระ แม้นพระเถระนี้ก็เกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาล กรุงหงสาวดี วันหนึ่ง ในเวลาแสดงพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เขาไปที่วิหารพร้อมกับมหาชน โดยในดังกล่าวแล้วในหนหลังนั้น ได้ยืนฟังธรรมอยู่ท้ายบริษัท เห็นพระศาสดาทรงตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้ยินดีในฌาน คิดว่าในอนาคตแม้เราก็ควรเป็น เช่นกับภิกษุรูปนี้ดังนี้ ในเวลาจบเทศนา ได้นิมนต์พระศาสดา กระทำมหาสักการะใหญ่โดยใน ดังกล่าวแล้วในหนหลัง กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยการทำอธิการนี้ ข้าพระองค์ไม่ปรารถนาสมบัติอย่างอื่น ก็นับแต่นี้ไปในวันสุดท้ายของวันที่7พระองค์ตั้งภิกษุรูปนั้นไว้ในตำแหน่งของภิกษุผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้เพ่งฌานฉันใด ในอนาคตกาลแม้นข้าพระองค์ก็พึงเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุผู้เพ่งฌานในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์หนึ่งดังนี้แล้ว ตั้งความปรารถนาไว้ พระบรมศาสดาทรงตรวจดู อนาคตการแล้ว ทรงเห็น ความสำเร็จ จึงทรงพยากรณ์ว่า พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโคตมะจักเสด็จอุบัติขึ้นในที่สุด แห่งแสนกัปในอนาคตการดังนี้ แล้วเสด็จหลีกไป เขาก็ทำแต่กรรมดีจนตลอดชีวิต ได้ท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ตลอดเวลาแสนกัปบังเกิดในตระกูลที่มีสมบัติมากณกรุงสาวัตถี ในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลาย ไปสู่วิหารพร้อมด้วยมหาชน ผู้เดินไปเพื่อฟังธรรม ภายหลังพัดยืนอยู่ท้ายบริษัทฟังธรรมกถาของพระทศพลแล้ว ได้เฉพาะซึ่งศรัทธาบวชแล้วได้อุปสมบทแล้วให้อาจารย์บอกกรรมฐาน กระทำบริกรรมฌานเป็นผู้ได้ฌานกระทำฌานให้เป็นบาทแล้วบรรลุพระอรหันต์ โดยมากท่านจะเข้าสมาบัติที่พระทศพลทรงเข้า ได้เป็นผู้ มีความชำนาญที่สั่งสมแล้ว ในฌานทั้งหลาย ทั้งกลางวันและกลางคืนครั้งนั้นพระศาสดาทรงตั้งไว้ในตำแหน่งแห่งภิกษุผู้เลิศกว่าภิกษุผู้เพ่งฌานทั้งหลาย โดยพระพุทธดำรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระกังขาเรวตะผู้เลิศกว่าภิกษุ สาวกของเราผู้เพ่งฌานดังนี้ สมดังคาถาประพันธ์ที่ท่านกล่าวไว้ในอปทานว่า ในกัปที่แสนนับแต่ภัทรกัปนี้พระ ผู้พิชิตมารทรงพระนามว่าปทุมุตระ ผู้มีจักษุในธรรมทั้งปวงทรงเป็นนายกมีพระหนุเหมือนราชสีห์ มีพระสุรเสียงเหมือนพรหม มีสำเนียงคล้ายหงส์และกองใหญ่ เสด็จดำเนินเยื้องกายดุจช้างมีพระรัศมีประหนึ่งรัศมีของจันทเทพบุตรเป็นต้น มีพระปรีชามากมีความเพียรมากมีความเพ่งพินิจมาก มีพระมาก ประกอบด้วยพระมหากรุณาเป็นที่พึ่งของสัตว์ กำจัดความมืดใหญ่ได้อุบัติเสด็จขึ้นแล้ว คราวหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เลิศกว่าไตรโลกเป็นมุนีผู้ทรงวารกิจของสัตว์พระองค์นั้นทรงแนะนำเวยไนยสัตว์เป็นอันมาก ทรงแสดงว่าธรรมเทศนาอยู่ พระผู้พิชิตมารตรัสสรรเสริญ ภิกษุผู้เพ่งพินิจ ยินดีแล้วในฌานมีความเพียรสงบระงับไม่ขุ่นมัวในท่ามกลางบริษัท ทรงทำให้ประชาชนยินดี ครั้งนั้นเราเป็นพราหมณ์เรียนจบไตรเพท อยู่ในพระนครหงสาวดีได้สดับ พระธรรมเทศนาก็ชอบใจ จึงปรารถนาฐานันดรนั้นทีนั้นพระพิชิตมารผู้เป็นสังฆปรินายกยอดเยี่ยม ได้ ตรัสพยากรณ์ในท่ามกลางสงฆ์ว่าจงดีใจเถิดพราหมณ์ท่านจักได้ฐานันดรนี้สมดังมโนรสปรารถนา ในกัปที่แสนแต่กัปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคตมะ ผู้สมภพในวงของพระเจ้าโอกากราช จักเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ท่านจักได้เป็นธรรมทายาทของพระศาสดาพระองค์นั้น เป็นพระโอรส อันธรรมเนรมิตเป็นสาวกของพระศาสดามีชื่อว่าเลวตะ เพราะกรรมที่ทำไว้ดีและเพราะการตั้งเจตจำนงไว้ เราละร่างมนุษย์แล้วได้ไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในภพสุดท้าย ในบัดนี้เราเกิดในตระกูลกษัตริย์ อันมั่งคั่งสมบูรณ์ มีทรัพย์มากมายใน โกริยนครในคราวที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนา ในพระนครกบิลพัส เราเลื่อมใสในพระสุคตเจ้าจึงออกบวชเป็นบรรพชิต ความสงสัยของเราในสิ่งที่เป็นกัปปิยะและอกัปปิยะนั้นนั้น มีมากมาย พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมอันอุดม แนะนำข้อสงสัยทั้งปวงนั้น ต่อแต่นั้นเรา ก็ข้ามพ้นสงสารได้ เป็นผู้ยินดีความสุขในฌานอยู่ในครั้งนั้น พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นเราจึงได้ตรัสพุทธภาษิตนั้นว่า ความสงสัยในโลกนี้หรือโลกอื่นในความรู้ ของตนหรือในความรู้ของผู้อื่นอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น อันบุคคลผู้มีปกติเพ่งพินิจมีความเพียรเผากิเลส ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมละได้ทั้งสิ้น กรรม ที่ทำไว้ในกัปที่แสนได้แสดงผลแก่เราในอัตภาพนี้ เราพ้นกิเลสแล้วเหมือนลูกศรที่พ้นจากแหล่ง เราได้เผากิเลสของเราเสียแล้ว ลำดับนั้นพระมุนีผู้มีปรีชาใหญ่ เสด็จถึงที่สุดของโลก ทรงเห็นว่าเรายินดีในฌานจึงทรงแต่งตั้งไว้ว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายที่ได้ฌาน เราเผากิเลสสิ้นทั้งหลายสิ้นหมดแล้ว เราถอนภพ ขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกพันดังช้างตัดเชือกแล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ การที่เราได้มาแล้วในสำนักของพระพุทธเจ้า ของเรานี้เป็นการมาดีแล้วหนอ วิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้าเรากระทำเสร็จแล้ว คุณ พิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก เราได้ทำให้แจ้งชัดแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเรากระทำเสร็จแล้วดังนี้ ก็พระมหาเถระนี้ ผู้กระทำกิจเสร็จแล้วอย่างนั้น พิจารณาดูข้อที่ตนมีความคิดสงสัยอยู่เป็นปกติ และข้อที่ตนปราศจาก ความสงสัย โดยประการทั้งปวงในบัดนี้บังเกิดความพอใจเป็นอันมากว่า อานุภาพของพระศาสดาของเรานั้นน่าชื่นใจนักด้วยอานุภาพของพระศาสดานั้นทำให้เราปราศจากความสงสัย มีจิตสงบระงับแล้วในภายในดังนี้อย่างนี้ดังนี้เมื่อจะสรรเสริญปัญญาของพระศาสดา จึงกล่าวคาถานี้ว่าท่านจงดูปัญญานี้ของพระตถาคตเจ้าทั้งหลายดังไฟอันรุ่งเรืองในเวลาพลบค่ำพระตถาคตเหล่าใดย่อม กำจัดความสงสัยของเวไนยสัตว์ทั้งหลายผู้มาเฝ้าถึงสำนักของพระพุทธองค์ พระองค์พระตถาคตเหล่านั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ให้แสงสว่าง เป็นผู้ให้ดวงตาดังนี้ ในบรรดาบทเหล่านั้นบทว่า ปัญญังความว่า ธรรมชาติชื่อว่าปัญญา เพราะอาจว่ารู้ซึ่งประการทั้งหลายและเพราะยัง คนอื่นให้รู้โดยประการทั้งหลายอธิบายว่ารู้ประการมีอาสยะอนุสัยจริยาและอธิมุตติของ เวไนยสัตว์ทั้งหลาย อธิบายว่ารู้ประการมี อาสยะ อนุสัย หรืออนุสัย จริยาและอธิมุตติของเวไนยสัตว์ทั้งหลาย และรู้ประการอันจะพึงแสดงในบรรดาธรรมทั้งหลายมี กุศลเป็นต้นและขันธ์เป็นต้น คือทรง แทงตลอดตามความเป็นจริงและยังผู้อื่นให้รู้โดยประการนั้น ก็ในคาถานี้ท่านประสงค์เอาฌานขออภัย ก็ในคาถานี้ท่านประสงค์เอาญาณ คือพระธรรมเทศนาของพระศาสดา ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าอิมังดังนี้ มีอธิบายว่าเทศนา ญาณนั้นท่านกล่าวว่าอิมังโดยถือเอาปัญญาที่ปรากฏแล้วดุจเห็นได้เฉพาะหน้า โดยการถือเอาซึ่งใน ด้วยกำลังแห่งเทศนาอันสำเร็จแล้วในตน อีกอย่างหนึ่งเทศนาญาณของพระศาสดาอันสาวกทั้งหลายย่อมถือเอาโดยในด้วยมรรคผลอันเลิศใดแม้นปฏิเวทญาณ ในวิสัยของตนอันพระสาวกทั้งหลายก็ถือเอา ได้โดยในด้วยมรรคผลอันเลิศ นั้นเหมือนกัน ด้วยเหตุนั้นท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรจึงกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแม้สภาพที่คอยตามธรรมอันข้าพระองค์รู้แจ้งแล้วดังนี้ บทว่าปัสสะความว่าผู้ที่หมดความสงสัย แล้วย่อมเรียกร้องกันโดยคำที่ไม่กำหนดแน่นอน อีกอย่างหนึ่งได้แก่จิตของตนนั่นเองเหมือนอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรง เปล่งอุทานก็ตรัสว่าท่านจงดูโลกนี้สัตว์ทั้งหลายเป็นจำนวนมากถูกอวิชชาครอบงำห่อหุ้ม หรือยินดีแล้วในขันธปัญจกะ ที่เกิดแล้วไม่พ้นจากภพ ดังนี้ ในบทว่าตถาคตานังความว่าชื่อว่า ตถาคตด้วยอรรถว่าเสด็จมาแล้วอย่างนั้นเป็นต้น อธิบายว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าตถาคต ด้วยเหตุ ขออภัย ด้วยเหตุแปดประการเหล่านี้คือชื่อว่าตถาคต เพราะเสด็จมาแล้วอย่างนั้นหนึ่งชื่อว่าตถาคตเพราะเสด็จไปแล้วอย่างนั้นหนึ่ง ชื่อว่าตถาคตเพราะเสด็จมาสู่ลักษณะที่แท้จริงหนึ่ง ชื่อว่าตถาคตเพราะตรัสรู้ธรรมที่แท้จริงตามความเป็นจริงหนึ่ง ชื่อว่าตถาคต เพราะความเป็นผู้มีปกติเห็นอย่างนั้นหนึ่งชื่อว่าตถาคตเพราะความเป็นผู้มีปกติตรัสอย่างนั้นหนึ่งชื่อว่าตถาคต เพราะความเป็นผู้มีปกติกระทำอย่างนั้นหนึ่งชื่อว่าตถาคตเพราะอรรถว่าครอบงำหนึ่ง ในอธิการนี้มีความสังเขปดังนี้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าตถาคตด้วยเหตุแปดประการแม้อย่างนี้คือ ชื่อว่าตถาคตเพราะเสด็จ มาแล้วโดยอาการอย่างนั้นหนึ่ง ชื่อว่าตถาคตเพราะเสด็จไปแล้วโดยอาการอย่างนั้นหนึ่ง ชื่อว่าตถาคตเพราะเสด็จไปแล้วสู่ลักษณะอย่างนั้นหนึ่ง ชื่อว่าตถาคตเพราะเสด็จมาแล้วสู่ความเป็นอย่างนั้นหนึ่งชื่อว่าตถาคตเพราะเป็นอย่างนั้นหนึ่งชื่อว่าตถาคตเพราะทรงเป็นไปแล้วอย่างนั้นหนึ่ง ชื่อว่าตถาคตเพราะเสด็จมาแล้วโดยอาการอย่างนั้นหนึ่งชื่อว่าตถาคตเพราะความเป็นผู้เสด็จไปแล้วโดยอาการอย่างนั้นหนึ่ง ส่วนความพิสดารพึงทราบโดยนัยดังกล่าวแล้วในอรรถกถาอุทาน ในอรรถกถาอิติวุตกะ ชื่อว่าปรมัตถ ทีปนี บัดนี้เพื่อจะแสดงคุณพิเศษอันไม่ทั่วไปแห่งพระปัญญานั้นท่านจึงกล่าวคำมีอาทิว่าอคิยถาดังนี้ บทว่ายถาอคิ เป็นคำอุปมาบทว่ายถาเป็นคำแสดงถึงบทว่าอคินั้นเป็นอุมาบทว่าปัจฉาลิโตแสดงถึงข้อความที่เนื่องกันโดยอุปไมยบทว่านิสีเถเป็นคำแสดงถึงเวลาที่ทำกิจ ก็ในบทว่านิสีเถนี้ มีคำอธิบายดังนี้ เมื่อความมืดอันประกอบด้วยองค์สี่ในยามพลบค่ำคือยามราตรีย่างมาถึง ไฟที่ลุกโพลงแล้วในที่ดอนย่อมกำจัดความมืดตั้งอยู่ในประเทศนั้นฉันใด ท่านจงดูพระปัญญา ที่กำจัดความมืดคือความสงสัยของเวไนยสัตว์ทั้งหลาย โดยประการทั้งปวง กล่าวคือเทศนาญาณนี้ของพระตถาคตเจ้าทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน ฉะนี้แล พระปัญญาชื่อว่าให้แสงสว่าง เพราะเป็นเหตุให้ซึ่งแสงสว่างอันสำเร็จด้วยญาณแก่สัตว์ทั้งหลาย ด้วยลีลาแห่งพระธรรมเทศนาชื่อว่า ผู้ให้ดวงตาเพราะให้ซึ่งจักษุอันสำเร็จด้วยปัญญานั่นเอง พระเถระเมื่อจะแสดงถึงปัญญาแม้ทั้งสองทำให้เป็นบรรทัดฐานของการกำจัดความสงสัยเสียได้ เหมือนกันจึงกล่าวว่าเยอาคตานังวินายันติกังขัง ดังนี้ พระตถาคตเจ้าเหล่าใดย่อมกำจัดคือขจัดบำบัดเสียซึ่งกังขาคือความสงสัยอันมีวัตถุ16อันเป็นไปแล้วโดยในมีอาทิว่า ในอดีตอันยาวนานเราได้เคยมีมาแล้วหรือหนอและมีวัตถุ8ประการอันเป็นไปแล้วโดยในมีอาทิว่า ย่อมสงสัยในพระพุทธเจ้า ย่อมสงสัยในพระพุทธย่อมสงสัยในพระธรรมดังนี้ แก่เราเวไนยสัตว์ มีอาทิว่าย่อมสงสัยในพระพุทธย่อมสงสัยในพระธรรมดังนี้แก่เหล่าเวไนยสัตว์ผู้เข้าถึง คือเข้าไปยังสำนักของพระพุทธองค์โดยไม่มีส่วนเหลือด้วยอานุภาพแห่งเทศนา อีกในหนึ่ง ไฟที่รุ่งเรืองคือไฟที่สว่างจ้าลุกโชติช่วงในยามพลบค่ำคือยามราตรี ย่อมกำจัดความมืดให้แสงสว่างมองเห็นที่เสมอ และไม่เสมอได้ชัดเจน แก่ผู้ที่อยู่บนที่สูง แต่สำหรับผู้ที่อยู่ในที่ต่ำเมื่อกระทำแสงสว่างนั้นให้ปรากฏดีแล้ว ชื่อว่าย่อมให้ซึ่งดวงตาเพราะกระทำกิจคือ การเห็นฉันใด พระตถาคตเจ้าทั้งหลายก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อทรงกำจัดความมืดคือโมหะ ให้แก่ผู้ที่ตั้งอยู่ ในที่ไกลจากธรรมกายของพระองค์ คือผู้ที่มีอธิการยังไม่ได้กระทำไว้ ด้วยแสงสว่างคือปัญญาแล้วทรง ยังความเสมอ และไม่เสมอ มีความเสมอทางกายและความเสมอทาง มีความเสมอทางกายและความไม่เสมอทางกายเป็นต้นให้แจ่มแจ้งชื่อว่าย่อมให้แสงสว่าง แต่สำหรับผู้ที่อยู่ในที่ใกล้เมื่อ มอบธรรมจักษุ ให้แก่ผู้มีอธิการอันกระทำแล้วชื่อว่าย่อมให้ซึ่งดวงตาประกอบความว่าพระตถาคตเจ้าทั้งหลายเหล่าใดผู้เป็นอย่าง นี้ย่อมกำจัดความสงสัย ของ ผู้มากไปด้วยความสงสัยแม้เช่นเรา ผู้มาฟังพระโอวาท แม้เช่นเราผู้มาฟังพระโอวาทของพระองค์คือขจัดเสียได้ด้วยการยังพระอริยมรรคให้เกิดขึ้น ท่านจงดูพระปัญญาที่มีพระญาณอันดียิ่งของพระตถาคตเจ้าเหล่านั้น แม้นคาถานี้ก็จัด เป็นคาถาพยากรณ์อรหัตผลของพระเถระโดยประการถึงการกล่าว โดยประการถึงการก้าวล่วงความสงสัยของตน ก็พระเถระนี้ในเวลาที่เป็นปุถุชนเป็นผู้มีความรังเกียจแม้ในของที่เป็นกัปปิยะ จึงปรากฏนามว่ากังขาเรวตะ เพราะความเป็นผู้มากไปด้วยความสงสัย ภายหลังแม้ในเวลาที่เป็นพระขีณาสพคนทั้งหลายก็เรียกท่านอย่างนั้นเหมือนกัน ภายหลังแม้ในเวลาที่ท่านเป็นพระขีณาสพแล้วคนทั้งหลายก็พากันเรียกท่าน อยู่อย่างนั้นเหมือนเดิม ด้วยเหตุนั้น ท่านพระธรรม สังคาหกาจารย์จึงกล่าวว่าได้ยินว่าท่านพระกังขาเรวตะเถระได้ภาสิกขาถานี้ไว้อย่างนี้ คำนั้นมีเนื้อความดังนี้ ข้าพเจ้ากล่าวแล้วแลจบอรรถกถากังขาเรวตะคาถา สมควรแก่เวลาแห่งการกล่าวเนื้อหาสาระ ในข้อธรรมะในพระไตรปิฎกของพระอริยะ ที่ท่านบรรลุ ท่านเข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้ว ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้ใคร่ความเจริญในธรรม ด้วยอานุภาพในการกล่าวธรรมนี้จงเป็นเหตุปัจจัยข้าพเจ้ามีปัญญาแทงตลอด ธรรม ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายแสดงแล้วเพื่อเข้าถึงนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้ จิรังติฏฐตุสัทธัมโมขอพระสัทธรรมจงดำรงมั่นตลอดกาลนาน ติดตาม เถระคาถา ในช่วงต่อไป ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าถึงฝั่งพระนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้เถิด